สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นประมาณ 7 โมงเช้าทุกคนนะครับ เดี๋ยวก็ตื่นมารดน้ำต้นไม้ทุกคนนะ วันนี้ โอ้โห กำลังให้อาหารปลานะครับทุกคน กำลังกินนะครับ ปลาดุกนะ กินเก่งมากเลย มา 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 บรรยากาศเช้าๆ ทุกคน เอา กิน กำลังกินครับ บรรยากาศเช้าๆ ทุกคน โอ้ วันนี้ท้องฟ้าก็งามพี่น้อง เราจะไปรดน้ำต้นไม้กัน เมื่อวานนี้เราก็ปลูกนี่นะครับทุกคน ปลูกมะละกอ บ่ฮู้สิรอดบ่ ก็ลองเบิ่งพี่น้อง ต้นละ 10 บาท นี่ก็มะม่วง ลงไว้พี่น้อง ลงไว้เฉยๆ นะครับ มะม่วง แล้วก็กะเพรา ที่เราซื้อมาปลูกไว้ เราสิรดน้ำพร้อมกันเลยนะ อันนี้ก็ซื้อมาแต่เขาค้อทุกคน เพิ่งได้มีเวลาปลูกนะฮะ ก็หลายเดือนแล้วซื้อมา ตอนแรกต้นเท่านี้ทุกคน นี่มันก็สูงขึ้น อันนี้ก็สูงขึ้น บรรยากาศ ตรงนี้ก็กำลังก่อโครงเหล็กทำหลังคาข้างบนนะครับ นี่ก็ปลูกเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนดูก่อนแล้วค่อยรดน้ำ นี่ อันนี้ปลูกแบบเป็นรั้วทุกคนนะครับ มันใหญ่มาก มันก็สิแบบเป็นรั้วแบบบังพอดีนะ ก็หลายๆ คนถามว่าทำไมถึงรีบปลูกนะครับ ก็คือเบียร์ ตรงนี้มันก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ เราก็จะปลูกไว้ให้มันพอดีแบบบ้านเสร็จ ก็พอดีต้นไม้ก็ใหญ่พอดีเลยนะ มันก็สิลงตัวนะ ระยะห่างก็ประมาณ ณนี้นะครับ ต้นกล้วยก็จากที่อยู่ตรงนี้ก็ย้ายมาตรงนี้ทุกคน ย้ายมาตรงนี้ หม่องนี้ไว้นั่งกินกาแฟได้เลย เป็นหม่องอเมซอนได้เลยนี่ นะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะมารดน้ำกันนะครับ นะ ก็จะทยอยเริ่มลงต้นไม้แล้วทุกคน ถ้าแบบว่างก็จะลงเรื่อยๆแล้วต้นไม้นะ ก็จะปลูกตรงทางเข้า ก็จะตัวนี้ก็ เดี๋ยวรอเขาเสร็จปุ๊บเราก็จะทยอยลงแล้วข้างๆนะ เดี๋ยวพามาดูข้างๆกันนะ ก็จะเริ่มทยอยลงแถวๆนี้แล้วทุกคน โอ้ แต่วันนี้อากาศดีมากเลยทุกคน นี่ครับ ถ้าเราตื่นมาตอนเช้านะครับ เราก็จะมาเจออากาศแบบนี้ทุกคน เราก็แบบ โอ้ ทำงานก็สบายใจด้วยนะ ก็จะเป็นมุมนี้นะ มุมที่เบียร์จะทำไก่เบียร์ก็ตรงนี้นะครับ ก็ดูวิวไปนะ โอ้ สุดยอด พี่น้องนะครับ ดินเราก็เริ่มแข็งแล้ว นี่นะ บ้านเรากำลังก่อขึ้นนะ จะมารดน้ำกันนะครับผม ยืมเครื่องของช่าง น้ำแห้งเลย ได้แล้วนี่ นี่ก่อน บรรยากาศตอนเช้าทุกคน เมื่อคืนนี้ก็รดแล้วนะ แต่มารดอีกตอนเช้า เพื่อความชัวร์ ตะไคร้เนี่ยก็เริ่มงามแล้วพี่น้อง นี่นะ อันนี้ก็มะละกอดำเนิน ดำเนินวะเนี่ย เออ ดำเนิน ตีเป็นต้นมาเลย น้ำเราก็แห้งขนาดเลย อันนี้ก็ลงไว้ อันนี้มันก็ไม่ใหญ่มากนะคน กว่ามันจะใหญ่นะครับ ก็ปลูกเรียงกันเลย สามต้น เป็นสวนหย่อมหน้าบ้านเล็กๆ นะครับ นี่ไทรเกาหลี โอ้ ปลากินเก่ง รดน้ำนะครับ มันก็ดูสวยขึ้นนะครับ พอเราปลูกต้นไม้นะทุกคน เมื่อคืนนี้มืดมากเลย ไม่ได้อัปเดตเลย ปลูกแบบงมๆ ซาๆ แม่งบ่เห็นหุงเลยเมื่อวาน ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ก็จะใส่ปุ๋ยนะ เพื่อเร่งนะฮะ ใส่ปุ๋ยข้าวก็ได้นะครับ อันนี้เขาบอกมานะครับ แล้วก็จะปลูกหญ้าด้วยทุกคน อันนี้เขาจะทำฟุตบาทออกมาข้างๆ บ้าน แล้วก็จะเริ่มปลูกหญ้าไปด้วยนะครับ บรรยากาศ มันก็จะได้มารดน้ำทุกวันนะทุกคน เป็นพุ่มงามมากเลย พุ่มใหญ่ มันก็มีชีวิตชีวาขึ้นทุกคน เห็นต้นไม้มา มันจะดูงามขึ้นนะ ต้นกล้วยก็ย้ายมาเมื่อวาน ชุ่มฉ่ำ โอเค ทุกคน คลิปนี้เบียร์ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ สวัสดีตอนเช้าครับ